بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะ วันนี้พบกันในดูอาที่อยู่ในช่วง 10 คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนค่ะ ดูอาบทนี้เป็นดูอาที่ท่านนบีขอนะคะ บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีค่ะ ดูอาที่ขอให้เรารอดพ้นจากการอาธรรมต่อตัวเอง การอาธรรมต่อตัวเองเช่น มีหนทางในการกระทำความดี แต่ตัวเราปฏิเสธที่จะทำนั่นคือเราอาธรรมต่อตัวเองในการที่จะกระทำความดีงามค่ะ และขอให้อัลเลาะห์ทรงอภัยโทษให้แก่ตัวเรานะคะ มาดูตัวบทค่ะ อัลลอฮุมมะอินนีซอลัมตุนัฟซีซุลมันกะซีรอวะลายักฟิรุซุนูบะอิลลาอันตะฟักฟิรลีมักฟิรตัมมินอินดิกะวารฮัมนีอินนะกะอันตัลกอฟูรุรรอฮีม อีกรอบค่ะอัลลอฮุมมะอินนีซอลัมตุนัฟซีซุลมันกะซีรอวะลายักฟิรุซุนูบะอิลลาอันตะฟักฟิรลีมักฟิรตัมมินอินดิกะวารฮัมนีอินนะกะอันตัลกอฟูรุรรอฮีม ความหมายค่ะ ข้าแต่อัลลอฮ์แท้จริงฉันได้ก่อการอาธรรมต่อตัวเองมากมายเหลือเกิน ไม่มีผู้ใดจะให้อภัยในความผิดบาปนั้นได้นอกจากพระองค์เท่านั้น ดังนั้นขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้แก่ฉัน และทรงเอ็นดูเมตตาฉันด้วยเถิด แท้จริงพระองค์ท่านนั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษ เป็นผู้ทรงเอ็นดูเมตตากรุณาเสมอ ดุอาบทนี้นะคะ ให้เราขอให้เรารอดพ้นจากการอาธรรมต่อตัวเอง และถ้าหากว่าเราอาธรรมต่อตัวเองก็ขออัลเลาะห์ทรงอภัยโทษให้แก่เรา เพราะอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงมากแห่งการให้อภัยค่ะ อีกรอบนะคะ ปิดท้ายดูอานะคะ ด้วยกับการดูตัวบทอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันค่ะอัลลอฮุมมะอินนีซอลัมตุนัฟซีซุลมันกะซีรอวะลายักฟิรุซุนูบะอิลลาอันตะฟักฟิรลีมักฟิรตัมมินอินดิกะวารฮัมนีอินนะกะอันตัลกอฟูรุรรอฮีม ดุอาบทนี้เป็นดุอาที่มีความสำคัญนะคะ เป็นดุอาที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานด้วย ขอให้เราทุกคนได้รับการตอบรับในดุอาที่เราขอในทุกๆวันค่ะ อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์